หวาน น้องสาวโตโน่เปิดตัวแฟนดาราช่องดัง หอมแก้มกันชื่นใจ เปิดตัวชนิดที่เรียกได้ว่าหวานน้ำตาลจืดไปเลยสำหรับคู่ของต้องตา น้องสาวสุดที่รักของหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ลงคลิปและภาพคู่กับชายหนุ่มสุดหล่อหน้าคุ้นๆ และเมื่อเห็นแท็กและชื่อไอจีของหนุ่มหล่อคนนี้แล้ว ถึงกับบางอ้อทันที เพราะเขาคนนั้นก็คือ ณัฐ ศิวาวุธ นักแสดงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด นั่นเอง โดยในอินสตาแกรมของฝ่ายชายก็ได้ลงโมเมนต์หวานๆริมทะเลที่ถ่ายคู่กับต้องตา ทำเอาคอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียว ซึ่งทางทีมงานของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ขอให้ครองรักกันยาวนานนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ